เปิดภาพขึ้นมาบรรยากาศตอนเช้าๆพี่น้องเอ้ยโห แนมลงไปทุ่งไร่ทุ่งนากับแปนมาเลยเด้เนาะ เหลือแต่งัวแต่ควายแหละ เล็มหญ้าอยู่กลางทุ่งไร่ทุ่งนา บรรยากาศตอนเช้าๆ ตอนนี้ก็เป็นเวลา หกโมงแล้วหกโมงเช้าเด้อเนาะ อ่ะ ทักทายสบายดีสวัสดีตอนเช้าๆเด้อเนาะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สาวพวงเบอร์สุขุสุคนที่เข้ามาติดตามรับชม มื้อนี้สาวพวงก็ลงมาอัปเดตนานพัก นานพักหรือสวนพักเนาะ พักสวนครัว ที่ปลูกเองพี่น้องเอ้ยอ่าตอนนี้จะเป็น ผักหอม ผักหอมเนาะ ไปใส่ก้อยใส่ลาบ ก็งามอยู่เด้นี่เริ่มเลย ก็จะได้เก็บกินได้ได้นี่เนาะ ผักปลอดสารพิษเด้อพี่น้องเอ้ยแต่บ่ปลอดสารขี้งัวเนาะมันในขี้งัวนะ <laughs> ปุ๋ยคอกเขาเองเนาะนี่ ใหม่ๆสดๆเอามาใส่เลยให้งามให้อาผักเขางาม ตัดภาพไปทางนั้นก็ ผักกาดซ้อม ผักกาดซ้อมก็เอาน้ำหมูเนาะน้ำกระเจ้านั่นแหละ ก็บ่งามปานใดหรอกมันนี่ มีแต่บ่งไม้เนาะเจาะไปเลยพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็ออกดอกแล้วนี่ ตัดไปทางนั้นก็มันจะเป็นผักหอม ผักบัวเนี่ย นี่ผักบัว ความงามความขึ้น ยังไม่ได้เอาอ่าขี้งัวมาใส่อีกเนาะ ให้ให้อัน ให้เพิ่นเขียวงามกว่านี้ ฝุ่นยังใส่บ่หลายพี่น้องเลยใส่หน่อยเดียวเนาะ ขี้งัวใหม่ๆสดๆเลยลงมาใส่ อ่าเถอะ ก็สิประมาณนี้แหละผัก ยังบ่ทันงามเนาะยังบ่ทันได้เก็บกินซ้ำ <laughs> ผักหอม พอได้ใส่เจลใส่จุเนาะนี่พอได้ใส่ก้อยใส่ลาบนี่ ปลูกเองบ่ต้องไปซื้อไผเนาะพี่น้องเอ้ย อ่านี่ กำลังงามได้นี่ เอาอีกจักเดือนหนึงก็เริ่มงามเลย ปลูกทางนั้นต้นกระเทียมกันเลย ออกมาแล้วต้นกระเทียมสะพวง นี่ นี่นี่ แตกไปเลย นี่ แม่นบ่ได้พี่น้องเอ้ยนี่ ต้นกระเทียมเด้อนี่ เอาใบมันนะใส่ตำบักหุ่งเนาะแซ่บ แซ่บคือกันพี่น้องเอ้ย กินกับตำบักหุ่งก็แซ่บ ได้เบิดทั้งสองแนวเนาะ ผักบัว มีแต่ขิงงัวสดๆเลยมาใส่มันก้อนว่าไงว่าไงเลยนะ <laughs> ผักปลอดสารพิษแต่ว่าปลอดสารขี้งัวเด้อเนาะ ต้นกระเทียม หอมหอมบัว ต้นผักบัว กับกระเทียมปลูกใส่นานเดียวกันเลยเนาะ จังบ่เปลืองแผนที่ <laughs> พื้นที่นั่นแหละ นี่ก็ผักหอมกำลังงามเด้อนี่ เบิ่งเบิ่งเบิ่งมาทางนี้ก่อน ปิ ทางนี้ผักบัวสหัสปลูกที่พ่อพี่น้องเลย ออกติดกันมายำมายี่เนาะพวก เป็นหัวกับบ่ใหญ่นั่นนี่ นี่ก็ผักซี ผักชีสาวพวงกำลังออกเลยเด้อนี่ แม่นเดินน้อยๆแน่ๆเนาะนี่ ปลอปลแลเด้อนี่นะ ต้นผักชี หญ้าก็เกิดน้ำดอกหญ้าก่อน หญ้าก็มีพี่น้องเลย อืม อึ๊บอืม ต้นมะเขือเทศเขากัน อ่าสาลี่ก็ยังพันออกหมดเนี่ย หากเห็น ในเดียวออกพี่น้องเลยนี่ นี่ นี่ท่านี่กะ ต้นสาลี่นี่เนาะ พวมสีออก นี่ก็ต้นผักบัวปลูกใส่ห้างไว้ ต้นสาลี่ยังพันออกมั้งเนี่ย ยังไม่เห็นเลยหากเห็นต้นเดียวนี่อีกเลย นะ อืม เนี่ย ต้นทางนี้ก็ได้ แม่นต้นหมักแตงเด้อทางนี้ ต้นหมักแตงเนาะ ต้นหมักแตงอันนี้กันเนาะ ต้นหมักพร้าว ต้นหมักแตงออกกูในเลยพี่น้องเลยเนี่ยต้นหมักแตง อืม
ยังคายเช่น
สิบในก็ออกสิบในหาในก็ออกหาในเบิดโห
แต่งามเนาะ
พักตอนเช้าๆเด้อ น้ำก็เย็นๆ ตัดผ่านมาทางนี้สาหัสเพิ่นก็
คิดว่ามันเกาะมึง
หดพักอีก อีกส่วนเนาะ ส่วนที่ต้องหาบเอาเด้อต้องตักน้ำหาบไปหดพี่น้องเลย เพราะว่าไก่ใดเนาะไก่น้ำ ต้องตักเอาน้ำในหนองนี่แหละ บรรยากาศตอนเช้าๆจะมีอยากลงหดน้ำ นี่ น้ำในหนองหนองสะ ยังเหลือบหลาย จังไรก็บก ไปบ้าน แต่หดอยู่สวนพุ่นแหละ เขาหมักพริกต้นหมักพริก ต้นนั้นนั่น ต้นหมักม่วงพร้อม <laughs> บรรยากาศตอนเช้าๆสิประมาณนี้แหละ แต่ข้ายังน้อยหาบซ้ำนี่กะ ธรรมดา ใหญ่มากเท่ามากหาบซ้ำนี่กะนักแล้วบัด กี้กระทางมักง่ายๆเอาหาบ แต่คาตะกี้เราหาบน้ำหาบใน ขึ้นเมื่อไส้เมื่อซอย ล้างถ้วยล้างบวงนั่นแหละแต่คาตะกี้บ่คือเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้สบายแล้วบัด บ่ได้สู่หาบ มีแต่หาบพดพักอย่างเดียว อืม ต้นบักพริกเพิ่น ต้องเอาขี้งัวใส่ จังงาม
อ๋อขี้แหว่งท่านยังไง
นี่ ต้นหมักม่วง ที่ข่าวสองปีแล้วนี่ ถอกใส่คุมแล้วละมันเป็นคุมเนาะ มันจังบ่เฮีย แดดกำลังสิออกแล้วตอนเช้าๆนี่แดด
นี่กับระบุไปบ่ได้ มันดูคำเดียว
อืมต้นมะพริกเนาะ ต้นแม่จะพวงปลูกก่อน เขียวงามแล้วฮะ
เป็นได้แต่
มะแตงเพิ่นว่าน่ะกำลังแตกปลาลอปลาแล เพิ่นน้อยๆนะอืม ก็ปลูกห่างแท้ แต่มันเดือขุดดีกว่าดิ ขุดมาปลูกพี่ดีกว่าแล้วก็ต้นมะเขือ ต้นมะนาวอย่าลืมหดได้เลย แต่ละสีเหี่ยว นี่แหละ เรียกประจำวันตื่นเช้ามาก็มีแต่พากันลงมา หดผักหดมีซีซ้อม ต้นมะเขือเทศเฮานี่พอได้ตำ ก็สิประมาณนี้แหละเด้อชีวิตประจำวันของ สาวลาวแต่ละมื้อ ตื่นขึ้นมาก็หดผักหดหญ้า
ทีมงานละ เอาสีอะไรใช่กัน นะ
ต้นมะพริกตัวนี้งามไหม
ที่จะงาม
ปลูกก่อนหมู่ ก็เลยงาม อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็จบสีจบคลิปไว้สำนี้ก่อนเด้อเนาะ เดี๋ยวไปพอในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปแล้วสบายดีสวัสดีเด้อ